เนวข้อสอบคณิตประยุกต์ข้อที่ 31 จากสมการ square root แปดส่วนสิบห้า คูณด้วย ลบ square root สิบส่วนสามหารด้วยลบ square root ห้าส่วนสิบสอง มีค่าเท่ากับ x ส่วน y คูณด้วย root สิบห้า เมื่อ x และ y เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว x ลบ y มีค่าเท่ากับเท่าใด วิธีทำข้อนี้นะครับ root แปดส่วน root สิบห้ามันสามารถแยกได้เป็น root แปดส่วน root สิบห้าแบบนี้ได้ครับ แล้วก็สังเกตเนาะ ตรงนี้มีเครื่องหมายลบ ตรงนี้ก็มีเครื่องหมายลบ ลบหารลบจะได้บวก คูณด้วย root สิบส่วนสามแยกได้เป็น root สิบส่วนด้วย root สาม ต่อมานะครับ เจอเครื่องหมายหารเนาะ ให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ จาก root ห้าส่วนสิบสองจะกลายเป็น root สิบสองส่วนด้วย root ห้า ทำการสลับเศษส่วนนั่นเอง มีค่าเท่ากับ x ส่วนด้วย y สังเกตว่า root สิบห้ามันถูกคูณ x ส่วน y อยู่ เราสามารถย้ายข้างมาได้ครับ root สิบห้าเวลาย้ายข้างมาแล้ว มันจะอยู่ในรูปของตัวส่วน คูณด้วยหนึ่งส่วนด้วย root สิบห้า root สามารถตัดทอนกันได้ root ห้าตัดกับ root สิบได้ root สอง root สามตัดกับ root สิบสองได้ root สี่ root สองไปคูณกับ root สี่จะได้ root แปด root แปดไปคูณกับ root แปดตรงนี้จำไว้นะครับ root ตัวเดียวกันคูณกัน root จะหายครับ ให้ตอบตัวด้านใน ดังนั้น root แปดคูณ root แปดจะได้เป็นแปดส่วนด้วย root สิบห้าคูณ root สิบห้า root หายครับ ได้สิบห้าจะมีค่าเท่ากับ x ส่วนด้วย y เราสามารถสรุปได้ว่าค่า x จะมีค่าเท่ากับค่า x ก็คือแปดแล้วก็ค่า y มีค่าเท่ากับสิบห้าโจทย์จะรู้ว่า x ลบ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็แทนค่าลงไปครับ แทนค่า x ลงไปก็คือแปดลบด้วยแทนค่า y ลงไปคือสิบห้า แปดลบสิบห้าเท่ากับลบเจ็ดข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเอง ถ้าหากว่าน้องๆได้รับฟังกันจนมาถึงตอนนี้ ผู้สอนก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่เราได้มีการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ